มื้อนี้มาเที่ยวหาดโนนยาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น ลูกหลานมา ลูกหลานมาเอาบุญ ก็เลยพามาหาเล่นน้ำ
ผู้ใดที่ตำบักหุ่ง
งงหน่วยเดียวเนาะใส่ไปไปซื้อวะ
เอาอัน
บ่ได้อ้อเข้าไปได้ตลาดตลาดเช้า
บ่ได้เห็นบ่
คนบ่ได้ออกบ้านเป็นยังไงวะ สนุกสนานไหม สนุกสนานบ่ บอกเด้อ ดีใจแห้งเพิ่นนะโอ้ยเย็นอีหลีตัวนี้พุ่นน่ะ อีด่า พุ่นน่ะน้ำพี่น้อง พุ่นน่ะเขาสิมาขี่เรือ อยู่หาดโนนยาว หลายคือเก่าตัวนี้คนกระเดยพุ่นน่ะพี่น้องสวยพุ่นนาเคียน นาเคียนพุ่นน่ะวัดปู
อ้อมออมสินโอเยเนาะ
เปียกกับเปียกโลดสิเล่นน้ำสุดนี่ล่ะ
ผู้อื่นน่ะเปียก
โอ้โทรศัพท์อยู่ไสเอาไว้รถเด้อ แดดกระแดดฮ้อน